จำแทบไม่ได้ ตะลึงพากันมองทั้งงาน เปิดชุดเป้ย ปานวาดใส่รับรางวัลคุณแม่ดีเด่น ก่อนลั่นกลายเป็นคนแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวทั้งสวยและเก่งเพอร์เฟกต์มากๆ สำหรับเป้ย ปานวาดเหมณี เราจะเห็นว่าเธอนั้นทำงานอย่างเต็มที่ ฝีมือการแสดงไม่ตกเลย และยังเป็นคุณแม่เป็นภรรยาที่ดี ทำหน้าที่แบบไม่ขาดตกบกพร่อง ล่าสุดสาวเป้ย ปานวาดได้ขึ้นรับรางวัลคุณแม่ดีเด่น มาในลุคชุดเดรสสีฟ้าสวยเรียบร้อยสง่างามมากๆ เธอโพสต์ภาพสวยๆในลุคขึ้นรับรางวัลผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดปานวาด พร้อมแคปชั่นบอกว่า ขอบคุณสำหรับรางวัลคุณแม่ดีเด่นนะคะ และบอกว่าพอได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นปุ๊บ จู่ๆก็กลายเป็นคนเรียบร้อยเลย ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างชื่นชม และชมความสวยของคุณแม่จำนวนมาก อีกทั้งก่อนหน้านี้หลังจากที่น้องปาลิน ลูกสาวเป้ย ปานวาดบุญยรัตน์กลิน ได้เข้ารับการผ่าตัดด่วนเพื่อรักษาอาการต่อมอะดีนอยด์และต่อมทอนซิลโต เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ล่าสุดได้เจอแม่เป้ยที่งานเฉลิมฉลองครบรอบ สิบสอง ปี สุดยิ่งใหญ่ของแบรนด์แฟชั่นชั้นนำ เทียบายทารา จึงได้อัปเดตอาการหลังผ่าตัดของน้องปาลิน ซึ่งเป้ยได้เล่าให้ฟังว่า วินาทีที่ลูกต้องเข้าไปผ่าตัดเรารู้สึกอย่างไร คือด้วยความที่เราก็พยายามบิ้ว และพูดในเชิงบวก ไม่ได้สร้างความกังวลใจให้กับเขาเลย ขณะที่เข้าห้องผ่าตัดก็เลยค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ได้มีความกังวลอะไร เราก็บอกเขาไปว่าเราจะอยู่กับเขาตลอดเวลา ทั้งที่ความจริงในห้องผ่าตัดอะ เราเข้าไม่ได้หรอก แต่เราก็ขออนุญาตคุณหมอและพยาบาลว่า ก่อนที่น้องจะตื่นเนี่ย เราขอเข้าไปสัก ห้าถึงสิบ นาทีก่อนได้ไหม เราขอจริงๆ เพราะตอนพี่โปรดเขาตื่นก่อนแล้วเขาไม่เจอเป้ย แล้วเขาก็ร้องและค่อนข้างจะกลัว เป้ยเลยไม่อยากให้ความทรงจำนี้ไปอยู่กับปาลิน เหมือนเขาจะจดจำว่าคุณแม่อยู่กับเขาตลอดเวลา เขาเลยไม่กลัวอะไรเลยสักอย่าง เขาเลยแฮปปี้มีความสุข แล้วก็ร้องเพลง พยาบาลก็น่ารักมากๆ เปิดเพลงเอลซ่าให้เขาฟัง พี่โปรดก็อยู่กับน้องตลอดเวลาเลย อันนี้เป็นความโชคดีมากๆของมากที่สุดเลยค่ะ โดยปกติโปรดจะเป็นคนอบอุ่นอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เป็นอะไรที่บ่งบอกได้ชัดว่า เขาค่อนข้างจะรักน้องมากๆ อบอุ่นมาก เขารู้ว่าเป้ยกังวล เขาเลยพยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้เป้ยกังวลน้อยลงหน่อย ก็ช่วยแบ่งเบาภาระ ถ้าน้องไม่ยอมทานยาเขาไปหลอกล่อน้อง น้องจะงอแงมากๆ ช่วงกลางคืนเขาก็จะมาปลอบน้อง อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ซึ่งน้องรักพี่โปรดมากๆอยู่แล้ว เชื่อฟังพี่ชายมากกว่าแม่มากๆ พี่ชายพูดอะไรเขาก็จะยอมทุกอย่าง ก็เลยค่อนข้างจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ